เอ็กซ์ตร้าลองสมัครอบจอุดร
ครับ
ว่าที่อันดับสามมวยรอบอีซูซุใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างซ้อมหรือยังครับตอนนี้
ไม่ชิงแล้วแบ่งเงินรางวัลกันเลยดีกว่ามั้ง
ก็ซ้อม
ชิงสิ
<laughs> ไม่ได้ชกสักที
ก็ซ้อมเรื่อยๆนะครับ ซ้อมทุกวันครับ
ซ้อมจนไม่รู้จุดหมายปลายทางแล้วตอนนี้
ครับ
เออ
ไม่รู้ว่ามวยเขาจะต่อยเมื่อไหร่
กำหนดเดิมตอนแรกจะชิงวันที่เท่าไหร่ครับที่สามอ่ะ
ยี่สิบเก้าเนี่ย
ยี่สิบเก้าครับ
ที่จะถึงเนี่ยแหละ
ยี่สิบเก้าพฤษภา
เลื่อนออกไปอีกแล้ว
โอ้
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยนะ
อ๋อ
เป็นไงรู้สึกท้อไหม
<chuckles> ก็ไม่ท้อแล้วครับ
เซ็งไหมเบื่อไหม
ก็มีเบื่อบ้างแล้ว
อ๋อธรรมดาเนาะนักมวยซ้อมไม่รู้ไม่รู้จะต่อยเมื่อไหร่เออเราเจอกับใครนะครับอันดับสามชิงอันดับสาม
เจอกับเพชรมณีครับ
โอ้คู่ปรับเก่าเลยเพชรมณีพอหลักบุญเป็นไงบ้างเคยเจอกันไหม
ต่อยมาสองครั้งครับ
เป็นไง
ก็ผลัดแพ้ผลัดชนะคนละครั้ง
ครั้งแรกเราชนะ
ครับ
ครั้งที่สองเราแพ้ครั้งแรกชนะลูกไหนจำได้ไหม
ก็เนี่ยครับ ก็เดินแทงเข่า
เข่าใช่ไหม ต่อยที่นั่นปะไอ้ดอนเมืองอ่ะทูปาเตมีปะ
ครับ
อ่าแล้วก็ไฟที่สองเราแพ้เขาลูกไหน
ก็ช่องสามครับ ก็
แพ้อะไรอ่ะแพ้ลูกไหนอ่ะจำได้ไหมโดนศอกปะ
<chuckles> แพ้ก็ โดนศอกครับ
อ๋อคิดว่าเขาเขาเขามีอะไรที่ที่ชกยากตรงไหนดีกว่า
ก็มีลูกศอกลูกหนักนะครับ
อืมอืมอืมแล้วจุดอ่อนของเขาคิดว่าอยู่ตรงไหน
ก็ ต้องเดินแทงครับ
อ๋อต้องอันดับสามกับอันดับสี่มันต่างกันอยู่นะเงินรางวัลน่ะ
อันดับสามได้กี่บาทนะ
ก็ต่างกันน่าจะเป็นแสนอยู่บ้าง
แต่ก็ต่างกันเยอะ
เออมันต้องวัดกันหน่อยนะเออเรามาซ้อมที่นี่นานยังไงน้องชาย
ก็ประมาณสี่ปีครับ
หลายไฟแล้วเนาะ
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วเหรออ๋อต่อย Muaythai สมัครเล่นด้วยนี่
ครับ
ใช่ไหมเออก็เลยอยู่นานหน่อยเป็นไงอาจารย์สุรัตน์ดุไหมเมื่อกี้เขาโคตรดุเลยนะเราเคยเจอแบบเมื่อกี้ไหม
ก็ เจอ เจอมาแล้วครับแบบนี้ครับ
เจอมาแล้วใช่ไหมแบบเตะไปโดนด่าไปอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกก็ ก็ธรรมดาแหละครับ ก็
มันมันให้ทำให้เรามีกำลังใจมีแรงฮึดไหม
ครับ
เคยร้องไห้ไหม
<chuckles> ไม่เคยครับ
ไม่เคยเออแล้วถ้าเมื่อกี้เป็นคนอื่นนี่มีอาจมีร้องไห้
ไม่เห็นช็อตนั้นว่ะโหดจริงเหรอ
เดี๋ยวส่งให้
เหรอ
เออเออเอออ่าลูกพี่เราพี่หมาน้อยเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหม
ก็ โทรมาก็ถามเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ
อ๋อก็โทรมาเช็คตลอดเนาะ
ครับ
เออเออเออก็คงต้องเลื่อนไปก่อนนะชิงมวยรอบอดอีซูซุชิงที่สามเนี่ยต้องตั้งเป้าขนาดไหนก็คงต้องเอาไว้ก่อนเนาะอันดับสามก็ต้องดีกว่าอันดับสี่อยู่ละ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เคยเป็นแชมป์มวยรอบมาเลยเคยเข้าชิงอะไรเงี้ยไม่เคย
เอ็กต้าเคยเป็นแชมป์อะไรไหมก่อนนี้
ไม่เคยครับ มี เคยเคยชิงเฉยๆครับ
ค่ะ ชิงรุ่นไหน
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
แพ้ใครวะนะ
แพ้นิทานเล็กครับ
อ่าราชดำเนินเหรอ
ช่องสามครับ
อ๋อช่องสามอืมแล้วค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
อ๋อนี่เราคุยกับมวยเงินแสนเลยนะไปต่อยกับใครจำได้ไหมครับ
ต่อยกับเพชรอู่ทองครับ
อืมแล้วต่อยช่องสาม
โอ้กำลังกำลังพีคเลย
ช่องสามค่าตัวเท่าไหร่น้องชาย
ช่องสาม ตอนนั้นที่ผม ตอนต่อยมวยรอบนี้ได้สามหมื่น
เอาเหรอ แล้วตอนปล่อยปกติล่ะ
ต่อยปกติก็ประมาณ ช่องถ้าช่องสามก็ประมาณห้าหมื่นครับ
อันนี้คือ rate ก่อนโควิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ็กต้า
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าอ๋อยังยังไม่ถือว่าเยอะมาก นะ ก็คง
หน้าอาจจะดูแก่แล้วแต่ว่าอายุยังไม่ <laughs>
เราตั้งเป้าขนาดไหนภาคนี้คว้าอันดับสามแล้วหลังจากนั้นมีเล็งๆอยากจะชิงรุ่นไหนกับใครไหมมีเล็งบ้างไหม
ก็ต้องดูก่อนนะครับ
เราทำต่ำต่ำสุดได้เท่าไหร่นะ
ประมาณร้อยสามสอง
สามสองทำได้เหรอ
ได้ครับ
โอ้โหต่อยมวยรอบสามแปด แทบไม่ต้องคุมเลยมั้งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแต่เราสูงนะสูงแบบแต่ว่าบาง ใช่ไหมอืม ก็ รอเชียร์นะเราเป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
อุดรครับ
อ่าชาวอุดรก็รอติดตามเชียร์ จะคว้าอันดับสามกับอุดรไหม
ก็ต้องทำให้ได้แหละครับไฟต์นี้
อ่ะ ฝาก พูดคุยกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับวันนี้ ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
แต่ว่าวันไหนก็ไม่รู้
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ได้เท่าไหร่เนี่ยสรุปมาช่วยสามไม่รู้หรอ
โอ้ก็หลายแสนอยู่มั้ง
แต่พี่หมาน้อยก็คงมีอาชีพเพิ่มนะ
น่าจะประมาณสามแสนป่ะ
ครับ
มีอาชีพเพิ่มนะ
ไม่แน่ใจนะ
ถ้าได้ที่สามนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ
ลงอาชีพอาชีพด้วยนะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
ไม่ มันจะมี